เจาะลึกสถิติโอนาน่ากับดอนนารุมม่า มือกาวผีแดงมีจุดเหนือกว่าจริงหรือ Manchester United ตกเป็นข่าวเตรียมล่าตัวจานลุยจิ ดอนนารุมม่าจากปารีส แซงต์-แชร์กแมงมาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ แต่เมื่อเปรียบเทียบสถิติในฤดูกาลก่อนครับระหว่างโอนาน่ากับดอนนารุมม่าเนี่ยพบว่ามีหลายด้านที่โอนาน่าทำได้ดีกว่า ดอนนารุมม่ามีจุดเด่นในด้านอัตราการเซฟรวมครับอยู่ที่ 46.9% เหนือกว่าโอนาน่าที่ทำได้ 39.4% ส่วนการเปิดบอลยาวครับดอนนารุมม่าทำได้ 37.5 เทียบกับโอนาน่านั้นทำได้เพียง 25.6 ซึ่งจุดนี้จะสร้างโอกาสในการสวนกลับได้ดี แต่โอนาน่านั้นเด่นชัดกว่าในเรื่องของลูกกลางอากาศครับชนะไปถึง 47.5% ขณะที่ดอนนารุมม่าท่านทำได้เพียง 18.8% รวมไปถึงความแม่นยำในการจ่ายบอลสั้น 68.8% เหนือกว่าดอนนารุมม่าครับ 64.4 ส่วนจุดที่แตกต่างที่สุดก็คือว่าการเซฟลูกยากครับโอนาน่านั้นมีค่าเฉลี่ยสูงถึง 51.2% ขณะที่ดอนนารุมม่าอยู่แค่ 19.4% ตรงนี้แสดงถึงการตัดสินใจและปฏิกิริยาที่เฉียบขาดกว่าในจังหวะกดดัน นอกจากนี้ในเกมลีกโอนาน่ายังเก็บได้ถึง 9 คลีนชีตมากกว่าดอนนารุมม่าที่ทำได้เพียง 4 ครั้ง แม้ดอนนารุมม่าจะมีข้อได้เปรียบทางด้านการเซฟรวมและการเปิดบอลยาว แต่สถิติก็ยังชี้ว่าโอนาน่ามีจุดแข็งสำคัญที่ช่วยทีมได้มาก โดยเฉพาะการเล่นลูกกลางอากาศ การจ่ายบอลสั้นและการเซฟในจังหวะสำคัญ